เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำ monster น่าปั้นกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นในเรื่องของ Pixie นะครับธาตุเอ่อธาตุไฟนะเป็น monster ขั้นสองที่สุดตีนนะครับผมในเรื่องของความสวยก็คือแบบสุดๆนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นครับ status ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมก็คือ speed หนึ่งร้อยสิบเอ็ด def damage คือพอได้เลยนะครับแล้วก็ที่ดีไปกว่านั้นก็คือ skill ของนางคือแบบสุดยอดน้องนางนี่แดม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 แจมมากจะพูดแดมอะไรอะแจมแจมจริงๆนะผมก็คือ skill ที่สามของนางเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะฮะแล้ว skill เนี่ยมันเป็นการจุดระเบิดพิษเอาง่ายๆครับเวลาที่เอฟเฟกต์พิษจะทำงานก็คือ monster ตรงนั้นน่ะต้องได้ turn ก่อนถูกต้องใช่ไหมถึงจะค่อยๆลดเลือดของบอสไปหรือ monster ตัวนั้นไปใช่ไหมแต่ว่าไอเอฟเฟกต์นี้ไม่ใช่ครับถ้าพิกซี่ใช้ skill ที่สามปั๊บก็คือพิษจะระเบิดปุ้มออกมาสมมติว่าเราสาดอ่าพิษเนี่ยมันจะหนึ่งหัวกะโหลกเนี่ยเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าสมมติว่าพิษติดหัวกะโหลกเอ่อ ของศัตรูอ่ะสิบอันสิบอันนะแสดงว่ามันจะต้องลดเลือดราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องใช่ไหมแล้วถ้าเราระเบิดอันนั้นออกป้างครับเรียบร้อยครับ monster ฝั่งตรงข้ามแทบจะ one shot kill ได้สบายๆคือเข้าใจ feel ไหมคือสาดพิษให้เยอะๆเข้าไว้ครับแล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้จุดปักเข้าให้ผมว่าทุกอย่างมันน่าจะอยู่ในการ control ของเรานะฮะทุกคนคือจุดปั๊บแล้วแบบเลือดหายฟูบไปเงี้ยโอ้โหจะมันมากนะผมผมว่าน่าจะน่าจะพอแบบพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับน่าเล่นนะผมว่าน่าเล่นเป็น monster ที่ดีมากๆนะครับ skill ของนางทุก skill แจกพิษหมดเลยนะ skill ที่หนึ่งก็แจกพิษครับ skill ที่สองก็แจกพิษครับแล้วก็ skill ที่สามเป็นการจุดระเบิดนะครับโอ้บอกได้เลยว่าสุดจัดประชิกนะครับผมดีมากส่วน rune ที่ผมแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของ อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ เนี่ยดีสุดแล้ว อี เอ็กซ์ Will หรือ อี เอ็กซ์ แม่นยำก็ได้นะครับผมเพราะว่าสองเซตนี้มันจะทำให้อ่าหนึ่งถ้าเป็น อี เอ็กซ์ Will เนี่ยเราจะไปใช้งานได้ใน Arena หรือ Guild War Sig War ได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ เนี่ยทำให้เราได้แจกพิษรัวๆนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี แนะนำเฉยๆนะครับส่วนการใช้งานนะครับแน่นอนว่าเร็วๆนี้เราจะได้เห็นพิกซี่ธาตุไฟแล้วนะครับผมผมกำลังฟาร์มน้องอยู่นะฮะใจเย็นๆทุกคนนี่กำลังฟาร์มนางขึ้นอยู่นะครับผมช่วงนี้เพิ่งเอาแมวขั้นสองขึ้นไปก็เจ็บปวดรวดร้าวพอสมควรอยู่นะฮะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you นะครับนะจ๊ะ bye bye